สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับแฟนคลับสุขุสุขคนครับผม ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องข้าวเปลือกฟาร์มนะครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับได้มา ถ่ายควายนะครับควายดอนให้พี่น้องรับชมกันนะครับ ควายซื้ออย่างครับ
หมูปิ้งครับ
ฮะ
หมูปิ้ง
อ๋อซื้อไปซื้อไปเป็นแซ่บเลย ซื้อหมูปิ้งนะครับ คนเลี้ยงควายซื้ออย่างครับผม
เส้นแรกครับ
ซื้อแรก ควายนี่อยู่ใส่นอครับผม
อยู่บ้านหัวดอนสะครับ
บ้านหัวดอนซาด ตำบลอำเภอจังหวัดครับ
อำเภอ ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตร
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ
ตำบลบ้านฝางครับอยู่เออเป็นกล้วยวัดเนาะ
ครับ
จะเป็นของ เคยเข้าประกวดบ่ครับมันคืองามแท้
เคยอยู่ครับ
ได้ประกวดใส่มาครับ
ลูกว่าใช่กัน สารคามครับ
คนเลี้ยงครับ ประกวดสารคามรุ่นใดครับผม ฟันหนึ่งฟันสองฟัน
แบบไหน
อายุเท่าไหร่
อายุตัวนี้ว่า
อายุควาย
ปี ปีกว่านะ
ปีกว่าแล้วนะครับ ตัวพ่อมันเป็นลูกของไผครับเป็น ตัวพ่อพันธุ์ซื้อหยังครับ
ผมไม่รู้จัก
ถามไหม
เนี่ยก็ ลูกแก้วฟ้าครับ
โอ้ลูกแก้วฟ้านะครับ
อาบน้ำป่ะเนี่ย
งามๆครับ
อาบน้ำ เอาไอ้กัดเสียอยู่นี่ไปไหน ช่วยช่วย เอาเสียงให้อันนี้
กล้วยตัวนี้เป็นควายของหลวงพ่อนะครับกล้วยวัดเพิ่นบ่ขายครับผม สนใจกับบ่ได้ดอกพี่น้องครับ งามอย่างขนาดนะครับกล้วยเผือกครับผม ให้กินอย่างเป็นอาหารครับ
โอ้ยกินกล้วยครับ กับต้นกล้วยครับ
อาหารเสริมเนาะ อาหารเสริมเป็นกล้วยครับกินทั้งต้นกล้วยกินทั้งหน่วยกล้วยกล้วยสุกวะ
แม้เสียงไอ้ถอดไปกันนะ เออเสียงพี่แก้วอ่ะเออนะ
ให้อาหารมื้อละจักเทื่อครับ
สองเสียครับ
สองเทื่อเช้ากับแลง บ่ได้ไปปล่อยทงเลยแม่นบ่
บัวครับ
สวยๆงามครับ ลำตัวลึก แข้งขาใหญ่ครับลำตัวยาว อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
เปิดน้ำเปิดน้ำลูก
นี่คือลูกของแก้วฟ้านะครับ แก้วฟ้า พอมันกับเผือกบ่ครับ
แม่นครับพอเผือก
อ๋อพ่อกับเผือกนะครับ แก้วฟ้าอยู่ไสครับอยู่ฟาร์มใด
ปลาจีนครับ
อ๋ออยู่ปลาจีน
ออกทางนี้
รู้ผ่านแล้ว
พี่ไปพี่ไปก่อน
สู้
เปิดได้ยังเลย เปิด
ทำลานเจ็ด ประมาณ ไอ้ที่ ที่จับกล้วยทำไมไม่เลย ดูว่าคล่องเลยดู แต่บุ้งเขาจะมาหามันมา เดี๋ยวมาหามันมา ขนาดกล้วยก็นำนุ่มเลยกล้วยหน่อยเดียว นะเป็นลูกกัน กล้วยยืนกับวางไฟ
ตัวอาบน้ำตัว
ลบ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับให้พี่น้องชมได้เบิ่งความสวยงามนะครับ ของลูกของแก้วฟ้านะครับควายเผือก พ่อพันธุ์ปลาจีนบุรีนะครับ นี่คือลูกของเขาครับผม ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้กันแล้วกันเด้อพี่น้องครับติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับ
คือกล้วย